สวัสดีค่ะ ก็ตามที่บอกนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาเล่น surfskate กันนะคะ ก็ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะว่าเป็นรุ่นอะไรแล้วก็เป็นอะไรกันบ้างนะคะ ก็สำหรับ surfskate รุ่นนี้นะคะอุ๊ยอ่ะสำหรับ surfskate รุ่นนี้นะคะ จะเป็น Gelee นะคะ นี่ Gelee นะคะ S เจ็ด นะคะ ก็ตอนที่จะเริ่มเล่นเนี่ยก็ให้ปรับ truck นะคะ ให้ปรับ truck นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่จาระบีเพิ่มไปตรงสปริงนะคะ เสร็จแล้วก็ลองเล่นดูว่าสนุกไหม ถ้ายังไม่สนุกก็อาจจะปรับให้มันหลวมขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าใครคิดว่ามันหลวมเกินไปก็อาจจะปรับนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันค่ะ ก็วิธีการเล่นนะคะ ให้เอาขาที่ถนัดวางบนน็อตตัวคู่หลังของหน้านะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วไถหนึ่ง สอง สามขึ้นยืนค่ะ เสร็จแล้วหมุนเท้า จากนั้นเริ่มโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาค่ะ แบบนี้ หลักการวิธีการสังเกตคือถ้าเป็น Gelee นะคะ เขาจะมีตัวข้างหน้าเส้นนี้อยู่นะคะ ให้สังเกตว่าถ้าเส้นขยับไปขยับมานะคะ แสดงว่าเล่นได้นะคะ อันนี้เรามาเล่นในสนามคอร์ตเทนนิสนะคะ ก็จะก็วิธีการเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายละเอียดละเอียดอีกทีนึงนะคะ ก็ถ้าใครเริ่มเล่นใหม่เนี่ยแนะนำให้ใส่ safety ทั้งตัวนะคะ ก็ตอนเริ่มนะคะ ให้หันหัวเนี่ยไปทางที่เราจะไปให้ตรงก่อน ถ้ากำลังเริ่มก็ให้หันไปตรงๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วเอาเท้านั่งขึ้นข้างหน้าแบบเหยียบตรงน็อตตัวหน้านะคะ ไถ ไถไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นพอคิดว่าเร็วแล้วให้ขึ้นมายืนสองขา ขาหน้าเนี่ยให้อยู่ตรงน็อตตัวหลัง ขาหลังก็อยู่ตรงน็อตตัวหลังนะคะ จากนั้น swerve ซ้ายขวาไปเรื่อยๆค่ะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ก็ถ้าใครยังเล่นไม่ได้ตั้งแต่แรกคือไม่รู้ว่าจะบิดตัวยังไงนะคะ ให้ลงมายืนที่พื้นค่ะ แล้วทำท่าบิดตัวก่อนนะคะ อ่า พอมันหยุดอย่างนี้นะ ถ้ายังเลี้ยวไม่เป็นเนี่ย ให้กลับค่ะ กลับแบบนี้ ให้กลับเลยนะคะ แบบอย่างนี้เลยนะคะ อ่า เอาขาที่ถนัดขึ้นหน้านะคะ น็อตตัว น็อตตัวที่สองจากหน้าเสร็จแล้ว ดันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยกขาหลังขึ้นมานะคะ อยู่ตรงน็อตตัวที่สองจากนั้น จากนั้นโยกค่ะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา วิธีการดูนะคะ ถ้าเป็น Gelee เนี่ยเขาจะมีหัวแหลมๆใช่ไหมคะ ให้ดูจากหัวแหลมๆ ถ้าหัวแหลมๆมันขยับอยู่เนี่ย แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วนะคะ แล้วมันก็จะไปเองตอน ตอนที่มันจะหยุดนะคะ บ๊ายบาย